สัญญาณที่แฟนเก่าจะกลับมาคืนดีกับเรา ข้อหนึ่งคือเขาพูดถึงเรื่องราวที่ประทับใจและมีความสุขเมื่อยามที่เราอยู่ด้วยกัน ข้อสองก็คือว่าอย่างนี้ครับ เมื่อเขาได้เจอเราหรือเขาได้คุยกับเราแบบจริงจังเขาจะพูดถึงปัญหาเดิมที่ทำให้คุณต้องเลิกรากันและอะไรจะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันก็แก้ได้จริงๆเขาคิดมาตลอดระหว่างที่ไม่เจอคุณว่ามันแก้ได้นะและเขาจะปรับปรุงด้วยวิธีไหนดีอะไรเงี้ยนะฮะแต่อาจจะพูดแบบเปรยๆนะอาจจะพูดแบบไม่ได้จริงจังว่าเฮ้ยเธอต้องกลับมาคืนดีฉันเมื่อทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วนะครับรู้วิธีการแก้ไขและรู้สึกว่าใจของคนทั้งคู่ยังยังผูกพันกันนะฮะยัง bonding กัน นะฮะ bonding ก็คือต่อ เป็นพันธะนะครับเป็นภาษาของเคมีก็เรียก bonding ข้อสามครับ เขาพูดถึงเรื่องอนาคตกับเรา อนาคตถัดจากนี้จะเป็นยังไงเออถ้ามีเราอยู่ด้วย เขาจะพูดประมาณนี้นะว่าอนาคตเนี่ยที่มีคุณอยู่ด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง นางวาดให้คุณดูให้คุณนึกภาพตามครับว่า ถ้าเราไปอยู่บ้านเดียวกันนะแต่เดิมเราไม่เคยอยู่หลังเดียวกันเราจะมีลูกหมาตัวน้อยๆเหมือนกันนะเราจะมีลูกกันสักกี่คนดีของคนพอไหมผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มเก็ตยัง ข้อสามคืออนาคตที่เขาพูดถึงมีคุณอยู่ด้วยนั่นเองครับผม อ่าอ่าเก็ตไหมเริ่มเก็ตไหม โอ้โห สามข้อนี้เมื่อรวมตัวกัน เป็นส่วนผสมที่พอเหมาะในการที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาคืนดีได้ นี่มันจะโชว์อะไรบางอย่างว่าเขากำลังอยากจะกลับมาหาคุณนะครับในในเทคนิคสามข้อเนี้ยในสัญญาสามข้อนี้อยากกลับมาแน่นอน เหงาหรือไม่นั้นเป็นไปได้ แต่อยากกลับมาอยากกลับมาก่อนนะอยากผมการันตีว่าอยาก นะฮะ เรา เรามีเซนส์อย่างหนึ่งในการดูคนนะฮะว่าเขาพูดถึงเรื่องความหลังเก่าเขาพูดอย่างจริงใจหรือเปล่าบางคนอาจจะบอกว่าดูไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ให้มันครบสามข้อเมื่อกี้แล้วกันนะฮะแล้วถ้ามันอยากกลับมาก็จริงแล้วถ้าปัญหาเก่าเกิดจะทำยังไงล่ะ เขาก็จะบอกวิธีการที่เขาบอกแก้เมื่อกี้ว่าถ้าเอ่อถ้าย้อนกลับไปได้หรือว่าถ้าแก้ได้เนี่ยปัจจุบันเขาจะแก้ยังไงเขาจะทำยังไงให้มันไม่เกิดขึ้น โอเคสองข้อแล้วนะ ข้อสามครับอนาคตจะเป็นยังไงล่ะอนาคตมีเราอยู่ในความฝันเขาไหม เออไอเนี่ยสำคัญเพราะถ้าเขาพูดอนาคตที่มีคุณนั่นหมายความว่าเขามองอนาคตที่มีคำว่าเรา เราคือคุณกับเขาอยู่ด้วยกัน มันเริ่มมันเริ่มชัดเจนขึ้นไงมันเริ่มเป็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันออกรูปร่างแล้วว่าเขาอยากอยู่กับเรานะฮะ ดังนั้นที่เหลือมันแล้วแต่เราตัดสินใจว่าจะไปยังไงต่อนะครับ แก้วร้าว มันก็ร้าวนะฮะสมานมันก็เรื่องลำบากให้มันเหมือนเดิมก็ลำบากนะครับอันนี้นี่มุมมองผมนะมุมมองผมเลยนะ แล้วอย่างที่สอง อ่า history repeat itself ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยเดิมเสมอ นะครับ แต่ผมไม่ได้ ไม่ได้แปลว่า คนคนนั้นที่กะจะกลับมาคืนดีคุณไม่มีทางเลยที่มันจะคืนดีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเป็นคนที่ดีไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ผมบอกว่าประวัติศาสตร์ มีโอกาสที่จะกลับมาเสมอนะฮะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเขาเคยทำยังไงกับเราถ้าสมมติเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วกันมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาไม่ดี ถ้าคุณจะคืนดีกับเขานะอย่าไปคืนดีกับคนที่เขาทำร้ายคุณหรือว่าคนที่แบบว่ากดขี่ข่มเหงคุณอันนี้ผมไม่เชียร์ ไม่เชียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ลังเลใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกดขี่ข่มเหงคุณเอาเปรียบคุณไม่เชียร์นะครับอ่าคดโกงคุณอ่าคิดคิดเรื่องไม่ดีกับคุณเอารัดเอาเปรียบ ไม่ให้เกียรติคุณตัดทิ้งครับ ยกเว้นแต่กรณีถ้า เอ่อเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันเรื่องของงานเรื่องของ passion เรื่องของอะไรที่แบบมันดูซื่อมันดูซื่อสัตย์มันดูจริงใจอะแบบเออคุณไม่เข้าใจเหรอผมต้องทำงานตอนดึกนะอ่าส่วนคุณผู้หญิงอาจจะทำงานตอนกลางวันอ่าเคลียร์อันนี้ไม่เข้าใจแล้วก็สุดท้ายก็เลิกลากันไปด้วยความไม่เข้าใจ แต่อันนี้อย่างเงี้ยมันมันด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี้ยกลับมากลับมาผมว่าค่อนข้างเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงกลับมาได้ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่ตบตีคุณจนถึงขั้นเลิกลาคนที่ขี้หึงคุณคนที่ทำร้ายคุณดูถูกพ่อแม่เราดูถูกสิ่งที่ให้กำเนิดเราผมพูดคำแรงเลยนะตัดตัดมันไปเลยไม่อย่าไปแคร์มันแม็กขอให้คุณอย่าเอาคนแย่ๆกลับมา